กูรอดแล้ว รอดแล้ว
เดินมาทั้งสี่คนพร้อมกัน
น้ำเย็นมาก
เที่ยวเชียงใหม่หนึ่งวันได้ไหม ได้ครับ <laughs> ก็เนี่ยนะครับผมลงเครื่องนะครับถึงเชียงใหม่ประมาณหกโมงนะครับ ก็ผมพักที่นิมมานครับ อย่างแรกเลยครับก็คือไปกินก่อนเลยแน่นอนครับลงเครื่องหิวๆช่วงหกโมงเย็นเนี่ยเดินไปครับไปนิมมานนะครับ ก็นี่ผมมากินร้านข้าวซอยนะครับร้านข้าวซอยนิมมานนั่นเองร้านนี้เนี่ยได้รับมิชลินด้วยนะครับ ซึ่งบอกว่า บรรยากาศร้านเนี่ยน่าเข้าไปนั่งแล้วก็อาหารดูน่ากินมากๆนะครับ ที่นี่นะครับร้านเนี่ยคนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตอนผมไปหกโมงเนี่ยคนก็แน่นร้านแล้วนะครับ แทบจะไม่มีโต๊ะนั่งแล้วสำหรับเมนูแรกนะครับที่สั่งไปก็จะเป็นเครื่องดื่มนะครับอันนี้เป็นน้ำเสาวรสเขาจะเสิร์ฟมาใส่ขันเท่ๆแบบนี้นะครับ จากนั้นก็จะเป็น ตัวปูอ่องปูนะครับอ่องมันปูหรือสักอย่างนะครับ แล้วก็ข้าวซอยไก่นะครับ อันนี้เพื่อนผมสั่งนะ แล้วก็ที่ผมสั่งเนี่ยก็จะเป็นข้าวซอย เนื้อนะครับเนื้อมาชิ้นใหญ่ๆมากๆนะครับ แล้วก็ข้าวผัดไส้อั่วนะครับ แล้วก็คือ สั่งมาเนี่ย อันนี้คือแบบกินกันสองคนนะครับ ก็คือเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็คือหิวบอกตรงเลยว่าหิวก็เลยสั่ง ข้าวด้วย แต่นี้ก็คือแชร์กันกินนะครับ มากันสองคนกับเพื่อนนะ ก็คืออาหารโดยรวมเนี่ยหน้าตาน่ากินนะครับ แบบว่าดูสะอาดสะอ้านดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองชิมครับ ตัวแรกนะครับ เพื่อนผมก็จะเป็นกินเป็นตัวข้าวซอยไก่นะครับ เส้นเนี่ยมาแบบ คล้ายๆอุด้งนะครับ ต้องบอกว่าตัวเส้นเนี่ยอร่อยมากๆนะครับ แล้วก็ตัวไก่เนี่ยนุ่มมากๆให้มาชิ้นค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวน้ำซุปเนี่ยก็คือเอ่อไม่ได้รสจัดเกินไปแล้วก็ไม่ได้เผ็ดจนเกินไปนะครับ ตัวเนื้อให้มาชิ้นใหญ่ มากๆเลยนะครับ ตัวเส้นก็จะคล้ายๆกัน ตัวนี้ต้องบอกว่าอร่อยมากๆนะครับ รสชาติดีกลางๆนะครับ ส่วนตัวเราชอบนะครับ อิ่มแล้วก็กลับไปนอนพักผ่อนก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยก็จะขับรถไปที่บ่อน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดนะครับ ระหว่างทางนี่สวยมากๆนะครับ บรรยากาศดีป่าเขาทุ่งนานะครับ พอมาถึงนี่เนี่ยก็จะพบกับตัวบ่อน้ำพุร้อนนะครับ สองบ่อนะครับ ซึ่งจะบอกว่าอันนี้ผมก็ไม่ไม่ได้ดูมาก่อนนะ คือเที่ยวเนี้ยไม่ได้แพลนมาเท่าไหร่นะครับ ที่นี่เนี่ยก็คือตอนเช้าๆเนี่ยผมถึงที่นั่นประมาณแปดโมงกว่าๆนะครับ คือแบบแดดดีนะครับ น่าถ่ายรูปมากๆนะครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ยสามารถต้มไข่ได้นะครับ แต่พอดีวันนี้ผมไม่ได้ต้มนะครับ แล้วตอนผมไปเนี่ยคนน้อยมากๆนะครับ ที่นี่มี เอ่อบ่อแช่น้ำนะครับ แล้วก็มีที่ถ่ายรูปนะครับสวยๆ คือถ้ามาวันปกติเนี่ยก็จะมีเอ่ออาหารต่างๆ แล้วก็มีของขายนะครับ แต่พอดีผมมาวันธรรมดาเนาะ หลังจากนั้นนะครับก็เดินทางต่อกันมาที่ร้านทาลอนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยสะดุดตานะครับ คือผ่านแล้วอยากแวะเข้าไปมากๆ ร้านนี้เนี่ยคือจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมานะครับ แต่พอดีหาข้าวกินไม่ได้ก็เลยขับรถมาเรื่อยๆนะครับ ที่ปางไห่แล้วก็มาเจอร้านนี้นะครับ ก็เลยแวะบังเอิญบังเอิญเขามีข้าวกินแล้วก็บรรยากาศเนี่ยน่าเที่ยวน่านั่งชิลมากๆนะครับ ก็เลย แวะซะหน่อย คือบรรยากาศคือแบบคือผมบอกเลยว่าผมชอบมากต่อให้เป็นลำธารที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ แต่เวลาด้วยอากาศเย็นๆตอนนั้นนะครับ กับบรรยากาศของร้านเนี่ยคือแบบให้คือสุดยอดเลยนะ ผมให้แบบว่าเป็น the best เลยนะครับ แบบบรรยากาศดีมากนี่แล้วก็เจอน้องแมวนะครับนี่น่ารักมาก ตอนแรกผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ <laughs> เห็นน้องเขาเล่นอยู่ก็เลยเรียกอันเนี้ยพอเรียกมาปุ๊บเนี่ยดูดิจะปีนขึ้นเลยนะน้องแบบแสนรู้น่ารักมากๆนะครับนะ
เอ้ยปีนเลยเหรอ
ใครไปก็อย่าลืมไปทักทายน้องได้นะครับ น้องน่ารักมาก น้องยังเป็นลูกแมวอยู่เลย แต่ว่าไม่รู้ว่ามีเพื่อนไหมนะครับ เห็นอยู่ตัวเดียวนะ น้องเขาก็จะเล่นอยู่คนเดียวในป่าในเขานะ ไล่จับแมลงอะไรต่างๆเนี่ย น่ารักมากนะครับ แล้วผมก็สั่งเครื่องดื่มนะครับ เป็นพีชโซดานะครับ แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีกาแฟร้อนกาแฟเย็นขายนะครับ แล้วก็อันนี้ผมสั่งอาหารมากินนะครับ จะเป็นหมูกระเทียมกับข้าวผัดนะครับ ก็รสชาติดีนะครับ จากนั้นพอกินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งสักพักหนึ่งเนี่ยก็ไปเดินเล่นในจุดที่เขาเตรียมไว้ของที่ร้านนะครับ ก็คือจะเป็นสะพานไม้แบบนี้นะครับ เดินข้ามไปแรกๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโอ้ชิลๆนะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปนะครับ แวะถ่ายรูปต้องบอกว่าใครที่เป็นสายถ่ายรูปนะครับ คือแบบแนะนำให้มาเลยคือถ่ายรูปสวยมากนะครับนะเนี่ยแล้วก็พอมาอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดที่สูงที่สุดของนี่นะต้องบอกว่าตอนแรกเหมือนจะไม่เสียวนะครับ แต่พอเดินเท่านั้นแหละ คือสะพานนี้เสียวมากมันจะโยกนิดๆนะครับ
สวยมาก
แล้วก็พอมองลงไปเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะ
อากาศดีมากๆ
สูงนะครับ ขนาดเดินกันแค่สองคนเนี่ยยังรู้สึกว่ามันโยกนะครับ
เย็นสบาย
ถ้ามากันหลายๆคนเนี่ยบอกเลยเลยว่าเสียวแน่ๆ แต่พอเดินข้ามไปนะครับ ก็มันก็จะเจอกับต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็ใต้นั้นเนี่ยก็จะมีร่มนะครับ เดินไปแล้วเนี่ยก็สามารถไปแวะถ่ายรูปมุมต่างๆที่เขาจัดเตรียมไว้ได้นะครับ
กูรอดแล้ว รอดแล้ว
เดินมาทั้งสี่คนพร้อมกัน
สวยมากๆ คือผมไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ แต่ว่าต้นนี้มันจะมีดอกสีแดงๆนะครับ ถ้าไปถ่ายรูปคู่ด้วยกันเนี่ยสวยมากๆนะครับ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นป่าเขานะครับ วันที่ผมไปเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นหน้าร้อนนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิข้างบนนั้นน่ะคือผมดูได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ ซึ่งแบบว่าคือเหมือนเหมือนโชคดีมากๆ เพราะว่าจากที่มาจากกรุงเทพเนี่ยโอ้โหร้อนมากๆนะครับ แต่พอขึ้นมาที่เชียงใหม่คือเย็นมาก คือฟุกมากๆนะครับเนี่ยแล้วก็ที่นั่นเขาจะมี prop เนี่ยตะกร้าแล้วก็หยิบมาถ่ายลงถ่ายรูปก็ดูน่ารักเก๋ๆดีนะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยไม้ร้านเขามีประมาณ สามถึงสี่ ชั้นนะก็จะแบ่งเป็นโซนต่างๆ แล้วก็มีพวกชากาแฟของที่นี่ขายนะครับนะ ก็ไปหาดูกันได้นะครับ ถ้าใครแวะไปนะส่วนมากจะตกแต่งด้วยไม้ก็คือสามารถมานั่งแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆได้เลยนะครับ คือร้านเขาทำสวยน่ารักมากจริงๆนะ ต่อมานะครับเราก็จะมาต่อกันที่วัดปางไฮนะครับ ซึ่งออกมานิดเดียวก็เจอแล้วพอดีมาเจอนี้เขาตากเมล็ดกาแฟไว้นะครับนะนี่ ก็คือที่นี่เขาเด่นในเรื่องของการปลูกกาแฟด้วยนะครับ ที่นี่นะครับก็จะเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็สะดุดตานะครับ สีสันเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สุดยอดมากนะครับ เพราะว่าเขาประดับตกแต่งประตูด้วยไม้แกะสลักนะครับ ซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็น แบบโบราณนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แบบว่าคือหาดูได้ยากนะครับ แบบนี้เนาะ ข้างในก็จะมี พระประธานนะครับ ก็สามารถเข้าไปกราบไหว้นะครับ ขอพรได้นะครับเนาะมาเที่ยวบางทีเราเจอวัดเราก็แวะเข้าไปสักนิดนึงนะครับ กราบไหว้นะครับ นี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะปกติวัดอื่นเนี่ยเขาจะใช้การวาดนะครับ ที่นี่เขาจะเป็นไม้แกะสลักนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แบบสวยงามสุดๆนี่ผมชอบมากนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีเอ่อเป็นเหมือนเอ่อสิ่งก่อสร้างนะครับ อีกนิดหน่อยแต่พอดีผมขึ้นไปแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็มันเหมือนจะเดินต่อไม่ได้ แล้วก็มีเดินขึ้นไปสูงขึ้นไปอีกผมก็เลยไม่ขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับก็ขับรถมาอีกนิดนึงนะครับ มาต่อกันที่ปางไฮคอฟฟี่นะครับ อันนี้เป็น ร้านชื่อดังนะครับต้องบอกว่าวันที่ผมไปเนี่ยคือไม่มีคนเลยนะครับ ก็ไปสั่งกาแฟนะครับมอคค่าเย็น นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เดินเดินเข้าไปด้านในร้านนะครับ ก็จะพบกับลำธารนะครับ สวยงามมากๆ คือผมไปเนี่ยไม่มีคนเลย เหมือนที่นี่เป็นของผมกับเพื่อนผมเลย สุดยอดมากนะครับ จิบกาแฟนะครับ กาแฟที่นี่เนี่ยหอมมากๆนะครับ แล้วก็ รอบๆนะครับจะเป็นลำธารนะครับ นี่สามารถเดินลงไปเล่นน้ำได้เลยนะครับนะเนี่ยเพื่อนผมก็จะไปนั่ง ชิลๆเอาเท้าจุ่มน้ำนะครับนะ คือน้ำเนี่ยเย็นมากๆเย็นแบบเย็นเจี๊ยบเลยนะครับนะ นี่ก็จะมีผีเสื้อด้วยนี่แต่เป็นผีเสื้อตัวเล็กๆนะครับ ก็แบบว่า สวยดีนะครับนะนั่งมองผีเสื้อแล้วก็ ชมลำธารไปเรื่อยๆคือบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ชอบมากๆเลย เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจสุดๆนะครับ หรือใครจะแบบมานั่งจิบกาแฟนะครับ คิดงานนะครับ ต้องบอกว่าข้อดีของการมาเที่ยววันธรรมดาแบบผมเนี่ยก็คือแบบนี้ครับ คือจะแทบจะไม่มีคนเลยนะครับ เราสามารถอยู่กับมันได้แบบเต็มที่เหมือนที่นี่เป็นของเรานะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยการที่เออบางร้านอาจจะปิด หรือว่าบางอย่างเราอาจจะซื้อหรือว่าหากินไม่ได้อันนี้ก็ต้อง แลกกันนะครับเนาะ ก็สามารถมาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ให้อาหารปลานะครับวันนี้เ
ได้กลิ่นเหมือนว่าโคโค่ว่ะ
ไป
พื่อนผมก็
ไหนไปให้อาหารปลา
ซื้ออาหารปลานะครับ ตอนแรกผมก็แบบเฮ้ยมันจะมีปลา
ไป
มีอยู่ตัวหนึ่ง
เหรอในลำธารเดินไปไม่เจอสักตัวเลย จะไปให้อะไร
เยอะมาก
<laughs> เนี่ย คือแบบมองไปยังไงก็ไม่เห็นปลานะครับ
ไหนอะ
ไหนปลา
มีอยู่ แต่มันจะกินหรือเปล่าไม่รู้นะ
มองไปยังไงก็ไม่เห็นปลานะครับ
เปิดมือหาเรื่องเปิดนี่
<laughs> แต่พอลองไป เอ้ย มีปลาจริง
แน่
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย ไหนไหนไหนครับโยนมาอีกโยนมาอีก
เฮ้ยมันเริ่มมาแล้วหลายตัวแล้ว
โยนมาโยนมาดิ เฮ้ยเยอะเยอะเยอะไหน
สรุปก็คือมีปลาจริงๆนะครับ เป็นปลาแบบปลาลำธารนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากไซส์กลางๆนะครับ
โยนมา
ไม่
ปลาที่นี่ก็จะแบบค่อนข้างเร็วนะครับ
นี่นี่
ปุ๊บชุบหัวแล้วก็ ปุ๊บเหยื่อแล้วก็ไปเลยนะครับเข้า
ไม่ปลาแซลมอนนี่หว่า
อีก
โพรงเข้าไปเลยนะ เร็วมากนะครับ ปลาที่นี่นะ
แม่งโคตรไวอ่ะ
เออ
อ่า ถึงเวลานะครับ เอาเท้าจุ่มน้ำเย็นๆนะครับอากาศช่วงนี้น่าจะประมาณสิบโมงกว่าก็มี
อู้ยังเย็น
ยี่สิบหก องศานะครับ คือเย็นมากๆนะครับ ถึงแม้จะมีแดดนะครับ
หรือปากแม่งเล็กไปไม่รู้มันกินไม่ได้อ่ะ เนี่ยมันก็มีนะ
ใครสนใจก็ลองมาได้นะครับนะ พักผ่อนสบายๆ ฟังเสียงน้ำตกนะครับนะ จิบกาแฟ เอาเท้าจุ่มน้ำ อากาศเย็นๆ
ไหนอะ
เล่นน้ำได้นะครับที่นี่นะ
น้ำเย็นมาก
จากนั้นนะครับ ทางผ่านนะครับ ระหว่างที่จะไปตัวแม่กำปองนะครับ ก็คือจะผ่านตัวโรงคั่วกาแฟ ACABA นะครับ ก็เลย แวะซะหน่อยนะครับ เพราะว่าดูแล้วน่าสนใจดีนะครับ แล้วก็อยากลองกาแฟด้วยนะครับนะ ที่นี่ก็จะล้อมรอบด้วย เอ่อ ต้นเขาเรียกมัลเบอร์รี่นะครับ หรือว่าลูกหม่อนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เนี่ย โอ้โห ออกเยอะมากๆนะครับ พอดีตอนไปเนี่ยผมเจอกับเจ้าของนะครับ เจ้าของเขาบอกว่าใครมาเที่ยวที่นี่นะครับ ซื้อกาแฟหรือว่าไม่ซื้อก็ได้มาเดินเก็บได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากนะครับ เขาปลูกแบบออร์แกนิกนะครับ สามารถเก็บกินได้เลยนะครับ คือแบบ รสชาติก็คือเหมือนลูกหม่อนทั่วไปนะครับนะ แต่ว่าคือผมว่านะครับ ใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปเก่งๆนะครับ มาถ่ายคู่กับตัวเนี้ย ผมบอกเลยเลยว่า สวยมากๆนะครับ สวยกว่าเผลอๆสวยกว่าแบบไปถ่ายกับตัวสตรอเบอรี่นะครับนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ย คือดกมากๆ คือแบบโอ้โหเยอะอะ คือส่วนตัวก็ยังไม่เคยเห็นที่มันแบบเยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้คือ เยอะมากจริงๆ แล้วแบบสวนเขาแบบเยอะอะ ยาวแบบเป็นกิโลนะครับ นี่ก็คือแบบ
เลือดออก
เด็ดได้เลยนะครับ เจ้าของเขาบอกว่าเด็ดเลย แถมเขาบอกผมว่าน้องเอาถุงไหม เด็ดแล้วก็เก็บกลับไปกินเลย
ไม่เอาไม่ล้าง
เฮ้ยเขาปลูกธรรมชาติ
คือถ้าแบบผม
ธรรมชาติ
ไม่ขึ้นเครื่องกลับนี่คือผมแบบหิ้วกลับบ้านเลยนะ หิ้วใส่รถกลับบ้านเลยนะ เก็บแบบไม่เกรงใจเลยนะ
เยอะมาก
คือแบบ เยอะมากเนี่ย แล้วเวลาเรากินเราก็กินลูกที่มันดำๆนะครับ มันจะหวานนะครับ แต่ว่ามันไงมันก็จะมีความเปรี้ยวนิดๆนะครับ
กินเลยครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบนะครับ
ล้างกันก็ได้ อ่ะไหนชิม
อือหือเปรี้ยว
<laughs>
แต่อร่อย เมื่อกี้เขาพวกอินซีเขา
อันนี้นะครับก็จะเป็น ชาดอกกาแฟนะ ผมก็ชิมดูก็มีกลิ่นหอมดีนะครับนะ ชิมไปแล้วก็เดินเก็บ
เยอะมาก
ลูกมัลเบอร์รี่กินไปด้วยนะครับ ก็เข้ากันดีนะครับ เพราะว่าชามันจะมีกลิ่นหอมอย่างเดียวนะครับ มันก็จะไม่มีรสชาติอะไรนะครับ เป็นกลิ่นหอมของดอกกาแฟนะครับ
ตายไหม
ไม่ตายเดี๋ยวกูขับรถเองแต่กูก็กินข้าวแล้วเหมือนกัน
อืม หวาน หวานอมเปรี้ยว ต้องลูกดำๆอ่ะ
กินฟรีครับผม
คือที่นี่เขาให้แบบว่าเก็บกินได้ฟรีเลย แบบว่าลูกค้ามาเที่ยว มาซื้อกาแฟเขาก็บอกให้เดินเก็บเลย คือมันเยอะมาก เขาบอกว่าเยอะจนแบบ เยอะจริงๆ เนี่ยดูดิ
หึ เยอะเยอะจนเก็บไม่หมด
โคตรเยอะ <laughs> อร่อย อร่อย ธรรมชาติ อืม ไปแล้ว
แล้วก็ภายในร้านนะครับ ที่นี่เขามีร้านกาแฟนะครับ เขาก็จะขายเมล็ดกาแฟต่างๆ มีเยอะมากมายนะครับ แล้วก็มีขายกาแฟด้วยนะครับ ก็ลองมาชิมกันได้นะครับ แล้วก็จะมีมีน้องสิงห์นะครับ เป็นแมวแบบ สีออกเทาๆนะครับ ผมชอบมากนะ แมวสีนี้แบบน้องน่ารัก นะ ที่นี่ก็ตกแต่งร้านแบบ
เลี้ยงแมว
น่ารักน่ารักดีนะครับ ใครผ่านมาก็ลองแวะมา อุดหนุนดูได้นะครับ เขามีโรงคั่วกาแฟของเขาเองนะครับนะ เขาก็จะคั่วกาแฟในโรงคั่วของเขาแล้วก็นำมาขายที่ร้านนี้ผมก็ซื้อกาแฟกลับมานะครับนะ จากนั้นนะครับเราก็เดินทางมาต่อนะครับ จากโรงคั่วกาแฟก็มาที่หมู่บ้านแม่กำปองนะครับ ซึ่ง ที่นี่เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะดูรีวิวไปแล้ว อันนี้ผมมาวันธรรมดานะครับ คนน้อยมากๆนะครับ คือเรียกว่า น้อยเลยนะครับ แล้วก็คือมาวันธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียคือ
ไอ้นี่แหละที่บอกว่า
บางร้านเขาไม่เปิดนะครับซึ่งก็แอบเสียใจนิดนึงนะครับ
ที่วัด
เพราะจริงๆตั้งใจว่าจะมากิน
ไม่เคยเห็น
ร้านอาหารเหนือแล้วก็ข้าวซอยของที่นี่นะครับ แต่ว่าก็พลาดไปนะครับ เพราะว่าเขาปิดแต่ก็จะมีร้านที่เปิดนะครับ วันนี้ผมก็มา กินร้านหนึ่งซึ่งอันนี้จำชื่อร้านไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันไปเองนะครับว่าเป็นร้านอะไรที่นี่ก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผัดไทยต่างๆนะครับนะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ที่พิเศษคือร้านนี้เนี่ยเขาสามารถ นั่งบริเวณริมลำธารได้นะครับ ซึ่งบรรยากาศดี มากๆนะครับ แต่ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมคนถึงไม่ค่อยมานั่งอาจจะเป็นเพราะว่านั่งลำบากหรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวแล้วก็เออมามานั่งดีกว่า เพราะว่ามันอยู่ริมลำธารได้ยินเสียงน้ำตกไหลเนี่ย แล้วก็กินอาหารนะครับผมสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาครับ รสชาติก็ โอเคนะครับ กินได้แต่ก็ไม่ได้แบบว่าแปลกอะไรทั่วไปก็คือก๋วยเตี๋ยวทั่วไปนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีนี่ของย่างนะครับ อันนี้ต้องแบบว่าผมว่าก็ก็ควรต้องมาลองนะครับ เพราะว่าอร่อยอยู่เหมือนกันนะครับ
สงสัยหิว
ก็คืออันนี้เขาขายเป็นไม้สิบบาทมาพร้อมกับน้ำจิ้ม แล้วก็อันนี้เพื่อนผมสั่งผัดไทยนะครับ
อ่าผัดไทยจ้า
ผัดไทยโบราณ แต่ก็พูดตรงว่าดูเหมือนทั่วๆไปนะครับดูไม่ได้อะไรมากมายนะครับนะ
โบราณ บรรยากาศดีทอด
ก๋วยเตี๋ยวก็จะประมาณนี้ครับ พอดีผมสั่งเส้น บะหมี่นะครับ ก็คือรสชาติทั่วไปเลย ออกจะแบบว่ารสน้ำออกเค็มๆนะครับ มีกลิ่นหอม ใส่ลูกชิ้น ใส่เนื้อมานะครับ นะ แล้วก็ที่ต้องรอนะครับ คือนี่พริกย่างนะครับ ด้านในก็จะเป็น หมูนะครับ แล้วก็หมักปรุงรสมา มีกลิ่นหอมสมุนไพรนะครับ อันนี้ก็อร่อยดี แล้วก็เป็นไส้ย่างนะครับ แต่นี้ผมแนะนำว่าให้เลือกดีนะครับ มันจะมีไส้ขมกับไส้ธรรมดานะครับ แล้วก็พอกินอิ่มก็เดินออกมานิดนึงนะครับ ก็มาที่จุดเช็คอินนะครับ เป็นร้านคาเฟ่นะครับ นี่ ที่ใครใครเขาก็บอกว่ามาแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงๆผมก็มองว่าส่วนตัวมันก็ เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากแต่ก็คือถ่ายรูปออกมาก็สวยครับ ถ้าคนถ่ายรูปเป็นนะนะ หลังจากออกจากหมู่บ้านแม่กำปองนะครับ ก็รีบกลับมาในตัวเมืองนะ เพราะว่าผมมีเวลาน้อยก็มาที่ตลาดวโรรสนะครับ เพื่อที่จะซื้อของฝากนะครับ แน่นอนว่าซื้ออะไรไปไม่ได้นะครับ นอกจากแคบหมูนะครับ
เอาหม่าล่า
นี่เรียงรายเยอะแยะเต็มไปหมดเลือกยี่ห้อตามชอบได้นะครับ แต่ว่าผมซื้อยี่ห้อ แม่แช่มนะครับนะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้แน่นอนครับ ก็จะเป็นไส้อั่วนะครับ ผมก็ซื้อร้านนี้นะครับ รสชาติคือใช้ได้นะครับ อร่อย แล้วก็สามารถนำขึ้นเครื่องได้ เพราะว่าเขาแพ็คอย่างดีนะครับ ก็เลย เลือกอันนี้แล้วก็คือ ร้านนี้เนี่ยคนเยอะมากนะครับ คนเยอะจริงๆ ต่อคิวเลยนะครับนะ ก็พอได้ของฝากแล้วก็เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวกลับแล้วก็เดินเที่ยวอีกนิดหน่อยนะครับ ดูบรรยากาศเผื่อได้อะไรใหม่ๆกลับบ้านนะครับ นี่แล้วก็เดินผ่านมาก็นี่เพื่อนผมอยากกินนะครับ น่าจะเป็นรวมมิตรนะครับนะ เพื่อนผมก็บอกว่าอร่อยดีกินกับบรรยากาศ ที่แบบอากาศร้อนๆตอนบ่ายๆเย็นๆอย่างเงี้ยก็สดชื่นดีนะครับนะ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ แต่พอดีเพื่อนผมบอกว่าไม่เคยกินก็เลยลองดูอะไรเงี้ย
สดชื่น
อืมนะ
อร่อยอยู่ใช่ไหม
ใช้ได้อร่อย
ก็หลังจากช้อปปิ้งซื้อของเสร็จนะครับ
หวานหวานดิ
ผมก็กลับไปที่ที่พักเพื่ออาบน้ำพักผ่อนนะครับ แล้วก็ตอนเย็นยังพอมีเวลานะครับ ผมก็เลยออกไปที่แถวนิมมานแล้วครับ ก็ไปที่ลานเลิงปอยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมี อาหารนะครับ ฟิวชั่นเด็ดๆนะครับ เราก็สามารถที่จะลองไปนั่งชิลนะครับ กินได้นะครับ แล้วก็ อีกวันหนึ่งนะครับ ก่อนกลับนะครับ ผมก็ไปที่ร้านข้าวซอย Netflix ชื่อดังนะครับ ร้านนี้เนี่ยเชฟเอียนชอบไปกินมากๆนะครับ ก็ไปดูในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับนะ